ผมเสรี รุ่งสว่างนะครับ พระที่ผมใช้นี่นะครับองค์นี้นะครับ พอขึ้นคอนี่เลยนะฮะเนี่ยทั้งหลวงพ่อเนียมหลวงพ่อลุ่ง สามองค์นี้นะครับที่คล้องเพลงเรียกพี่ได้ไหมก็ดังเลย
ปีไหน
ปี40 41อะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะครับก็จะห้อยคอนี้เลย ห้อยคอนี้ พอพี่ยับให้มาก็เราใช้ คอนี้ ก็ดังเรียกพี่ได้ไหมเลย ก็ดีมาตลอด นะก็ดีมาตลอดก็ มีงานมีเงินเข้ามา ถึงแม้จะไม่มากนะก็พออยู่ได้ นะครับก็ใช้ท่านมาเนี่ย ก็เราก็ไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวกันไหมหรืออะไรหรือเปล่า แต่ว่าที่รู้ๆก็คือพอเราห้อยเราก็ดีนะครับสามองค์เนี่ยส่วนมากผมจะห้อยติดคอตลอด นะฮะ จะไปไหนขึ้นรถลงเรือไปต่างประเทศก็ใช้คอนี้ นะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งนะก็คือหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่านะครับ หลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่านี่คือออกที่วัด คลองขอมนะครับสจ.เปียกที่อุทัยนะครับ ท่านให้มานะครับก็ปีกว่าแล้วที่ให้มาก็ลองใช้อยู่ใส่เป็นประจำนะครับก็จะสามองค์เนี่ยก็คือสามคอเนี่ยก็คือจะใช้ประจำเลยรุ่นใหม่นี่ต้องหลวงปู่แพ้วเลย ที่เราทันนะ แล้วหลวงปู่แพ้วเนี่ยประสบการณ์มากมาย เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางรถทางเรือไม่ว่าจะเป็น ตำรวจใช้ ผู้ร้ายยิง ผู้ร้ายใช้ ตำรวจยิงอะไรเงี้ยต่างคนก็ต่างยิงก็ไม่ออก ก็มีอยู่ให้เห็นอยู่นะครับก็ พุทธคุณท่านไม่ต้องพูดถึง นะครับถ้าพระรุ่นใหม่นี่ที่ผมคล้องเนี่ยก็จะมีหลวงปู่แพ้วอย่างเดียวเลย นะที่เราเคารพนับถือนะครับเพราะว่าเราเห็นคนที่โดนประสบการณ์มาเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากของหลวงปู่แพ้วเนี่ยใช้ได้ทุกรุ่น ผมบอกได้เลยนะครับใช้ได้ทุกรุ่น พุทธคุณนั้นโอ้โหสุดยอดมากแล้วเป็นพระที่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลงไปเที่ยวดูนะครับตอนนี้ก็ก่อสร้างก็ โอ้มากมายนะครับตอนสมัยก่อนนี่ก็เป็นวัดที่ ตอนที่เหมือนเป็นวัดร้างแล้วหลวงปู่แพ้วท่านไป บูรณะ ตอนนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว จะทำเจดีย์9ยอดสูงเกือบ นครปฐมเลย นะ ก็สร้างงบประมาณการสร้างก็เป็นพันล้าน ก็น่าจะไปนะครับก็คือ ในวัดแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี่ก็แน่นเลย ตอนเรากลับมาจากงานนะครับก็ตอนเช้า เราก็จะมาห้องพระนะครับก็มี พระเยอะ ในนี้ในห้องพระนะครับก็พระองค์นี้นะครับที่ผมได้มาจากเชียงใหม่นะครับที่หลวงพ่อท่านถามว่า คุณโยมเสรีชอบพระใช่ไหมบอกชอบครับทีนี้ท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ทำเหรียญ นะครับแต่ว่ามีพระพุทธรูปเก่าๆก็ดูแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ผมนะ ผมก็เลยอธิษฐานนะว่า อธิษฐานอยู่ในใจว่าถ้า ท่านจะไปอยู่กับเราก็ขอให้ผมพูดแล้วขอท่านจะ ขอให้ท่านให้ ก็มีตั้งหลายองค์นะครับมีหลายองค์เลยในตู้โชว์แบบเนี้ยพระพิฆเนศองค์นี้นะครับ หลวงปู่แพ้วปวโรนะครับเป็น ปลุกเสก3 ปี นะครับ3 ไตรมาสนะครับก็ พอสร้างมีองค์เดียว นะครับเป็น มีองค์เดียวทำองค์นี้เสร็จปุ๊บ ก็ทุบบล็อกทิ้งเลย นะครับก็หล่อองค์เดียวก็สวยงามมากนะฮะเป็นเนื้อสำริดนะฮะแล้วก็พระนั่นก็พออธิษฐานเสร็จปุ๊บ เชียงแสนนะ ท่านก็เลยบอกเอา โยมเสรีอยากได้ใช่ไหม ที่แรกเขาบอกโอ้โหเอาองค์นี้เลยเหรอ พอเสร็จปุ๊บผมบอกผมอยากได้องค์นี้แล้วผมนั่งเครื่องกลับมาเลย ท่านบอกว่าอ่ะถ้าโยมอยากได้ มันเป็นพระเก่า นะเป็นพระเก่า โยมอยากได้โยมเอาไปเลย
หลวงพ่ออะไร
พิมพ์เชียงแสนรุ่นช้างล้อม นะเชียงแสนรุ่นช้างล้อม องค์นี้ไม่เคยออกสื่ออะไรเลยไม่เคยบอก นะได้มาจากพระนะครับว่าจะเก่าหรือใหม่เราไม่รู้ <coughs> แต่ท่านบอกว่าพระเป็นพระเก่านะแล้วนะครับแต่ว่า ท่านให้ผมมานะครับท่านให้ผมมาแล้วก็ไม่เคยบอกไม่เคยออกสื่อ อันนี้มาจากอินเดียครับ พระพิฆเนศนี่นะครับก็ มีคนมาให้นะครับแต่ที่เขาพูดว่ามีไม่กี่องค์ประมาณ8องค์นะ อย่างองค์นี้นะครับที่ทางที่คนก็เอามาให้เรานะเขาได้แต่เล่าว่า ทำอยู่แค่8องค์อยู่ที่อินเดีย ครับก็เลย เขาได้มาองค์หนึ่ง นะครับ เป็นของ ยี่ห้อเหล้ายี่ห้อหนึ่งนะครับที่ท่านให้มานะครับ แล้วก็ นี่ผม ท่านอาจารย์ยศนันท์นะท่าน และลูกศิษย์ปั้น ที่ปริญญาโทนะปั้นองค์เดียวแล้วก็ หล่อองค์นี้มาเพื่อโชว์ นะปลุกเสกแล้วก็โชว์ ที่นนทบุรี นะครับองค์เดียวเลยนะก็ ทุบบล็อกทิ้งนะครับผมเห็น เขางานโชว์ในที่จังหวัดนนท์หน้าศาลกลางจังหวัดนนท์นะฮะ ผมเห็นผมก็เลยบอกว่าขอเปลี่ยนได้ไหม สมัยนั้นผมเปลี่ยนมา 50,000 ตรงนี้ ก็ ทำบุญไป เขามีรายการโชว์ผมก็เลยชอบองค์พระพิฆเนศองค์นี้นะก็เลยเช่ามานะครับมีองค์เดียว นะครับแล้วก็เราหลวงปู่แพ้วปลุกเสก3 ไตรมาสคือ3 ปีนะองค์นี้นะ ก็ เป็น คือศิลปะสวยผมชอบก็เลย นำมาบูชานะครับแล้วก็ปลุกเสกเรียบร้อยเป็นความเชื่อของ เราชาวพุทธนะครับ ก็ไม่ได้งมงายอะไร แต่ถ้าเกิดว่า คนเราถ้าไม่มี อะไร ยึดเหนี่ยวจิตใจมันก็จะไปกันใหญ่นะครับคือ ถ้าคนเราไม่มีวัฒนธรรมแล้วก็ไม่มีที่ยึดเหนี่ยว มันก็จะคิดอะไรที่ฟุ้งซ่านไป นะครับเพราะฉะนั้นเรา ศาสนาพุทธเนี่ย ก็ต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยว ที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยได้ ศรัทธามานะครับ ผมเองก็คนหนึ่งนะครับที่ ชอบ ให้มีเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจ เราคิดอะไรจะได้ไม่ผีผลามแล้วคิดอะไรจะได้ไม่ไป ไม่ได้ทำอะไรส่งเดชนะครับเราต้องมีจิตใจที่ อย่างน้อยๆก็ได้หลอมและได้เกลาจิตใจของเราให้ดีขึ้น มีความเมตตามีความสงสาร แล้วก็ได้บุญนะครับไปทำบุญสุนทานช่วยเหลืออะไรประมาณนั้น คือนี่คือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจให้จิตใจของเราดีคนเราถ้าไม่มีวัฒนธรรมไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจ ใจมันก็จะเตลิดมันก็ไม่สงสารใครไม่คิด อะไรกับใครนะเพราะฉะนั้น ทุกคนนะครับอยู่ไม่ถึง100 ปีเราก็ตายกันนะก็ทำความดีกันไว้
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ